ข่าวล่ามาแรงแซงโค้งครับทุกคน ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือ เขมร เปลี่ยนสัญชาติเป็นลาวเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับเพราะว่าแรงงานเขมรในเรื่องการขึ้นทะเบียนใหม่หรือว่านำเข้าใหม่นั้น ทางฝ่ายไทยเองยังไม่ได้เปิดรับตรงนั้นนะครับก็เลยทำให้เขมรนั้นเปลี่ยนแผนนะครับหันไปเปลี่ยนสัญชาติตัวเองเป็นลาวโอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นใหญ่มากๆครับทุกคนลองไปฟังดูข่าวดูก่อนครับผม
ข่าวด่วนล่าสุดครับอัปเดตสถานการณ์ครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้ากัมพูชาครับจะมีแดนนะครับติดกับประเทศลาวนะครับแต่ก็ข้ามไปประเทศลาวนะครับ ยอมเสียเงินนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับเพื่อแลกกับการเปลี่ยนสัญชาตินะครับเป็นสัญชาติลาวแล้วครับแล้วก็วกเข้ามา ข้ามฝั่งโขงเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับผมตรวจสอบยากเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดู อาพาสปอร์ตดูใบทำงานให้ดีนะครับผมตอนนี้กัมพูชาเปลี่ยนแผนแรงงานกัมพูชาครับ ยอมเสียเงินอีกทอดหนึ่งนะครับเพื่อเข้าประเทศไทยนะครับผมในพลมาอัปเดตสถานการณ์เรื่องนี้นะครับผม
มีเรื่องใหญ่มากนะคะเขมรเปลี่ยนสัญชาติเป็นลาวนะคะเพื่อที่จะอยู่ในไทยนะคะหลายคนคงทราบแล้วนะคะว่า เดือนหน้าเนี่ยนะคะเขมรจะต้องกลับประเทศให้หมดเพราะคนไทยไม่เปิดรับแรงงานเขมรนะคะวันที่ภายในวันที่สิบสาม
โอ้โหทุกคนครับก็จริงๆก็มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่านะในความคิดคิดผมนะถ้าเกิดเป็นจริงนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากๆเพราะสมมุตินะฮะเขมรเปลี่ยนสัญชาติเป็นลาวได้จริงๆคือหรือแอบอ้างหรือสวมสิทธิ์ใดๆก็ตามนะครับแต่เขาไม่ใช่คนลาว ถ้าเข้ามาทำงานในประเทศไทย นะแล้วเขาเกิดทำผิดกฎหมายอะไรก็ตาม ขึ้นมา มันจะเป็นการตามตัวยากมากครับเพราะเขาจะไม่กลับไปอยู่ที่ประเทศลาวนะ เขาจะกลับไปอยู่เขมรซึ่งนั่นหมายความว่ามันสิ้นสุดแล้วฮะการตามหาตามหาที่ไหนเพราะว่าที่ลาว ที่ต้นทางก็ไม่มีแล้ว นะ คือเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะฮะผมว่าไอ้เรื่องสวมสิทธิ์เนี่ยมันเป็นไปได้จริงๆไหมระหว่างเขมรจะสวมสิทธิ์เป็นลาวเป็นอ่าประชาชนคนลาวเนี่ย ซึ่งไม่มีใบแจ้งเกิดไม่มีอะไรเลย ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันมีโอกาสเลยนะทุกคนเพราะว่าอะไรไหม คือเมื่อก่อนทุกคนได้ฟังข่าวไหมที่ทางภาคเหนือของไทยอ่ะที่บอกว่าว่ามีพม่ามาสวมสิทธิ์อ่าชาวเขาอ่ะ สวมสิทธิ์เป็นชาวเขาเพื่อจะได้ ถึงเวลาจะได้ทำบัตรประชาชนเป็นคนไทย ขนาดประเทศไทยเนี่ย ระบบต่างๆนี่ผมว่าทันสมัยมากๆนะ หลายสิ่งหลายอย่างนี่เอาง่ายๆว่า หลอกไม่ได้อะนะครับแต่ เขาก็ยังทำได้ นั่นหมายความว่าช่องทางช่องว่างหรืออะไรก็ตามเหล่านี้มันมีให้คนมันเดินอ่ะ เพราะฉะนั้น แล้วประเทศบ้านบ่าวแจ๊บเองก็บอกตรง เรื่องของ อ่าช่องโหว่ทางกฎหมายหรือว่า หลักการปฏิบัตินะ เหล่านี้มันอาจจะยังมี อันนี้อันนี้คาดเดาไว้ก่อนนะแต่ว่ามีข่าวแบบนี้มาค่อนข้างหนาหูสองวันแหละ ถ้าเป็นแบบนั้น มันคือความอันตรายแล้วทุกคน เนาะ มันคือสิ่งที่ ไม่เฉพาะไทยและผลกระทบ ลาวก็ได้รับเต็มๆฮะ อย่างที่ผมบอกถ้าวันหนึ่งเขาทำได้สำเร็จนะเขาเข้ามาประเทศไทยทำงานประเทศไทย แล้วเกิดทำผิดกฎหมายอะไรก็ตามฮะ นะ วิ่งปล้นชิงทรัพย์เออหรือว่าฆาตกรฆาตกรรมอะไรไม่รู้แหละ แล้วเขาก็ หลบหนีกลับประเทศ ซึ่งประเทศต้นทางที่เขาแจ้งคือประเทศลาวใช่ไหม แต่ประเทศที่เขากลับคือเขมร แล้วจะตามกันยังไงคราวนี้ นะฮะ คือเขาสามารถทำงานในไทยได้เพราะเพราะสิทธิ์ของเขาทุกอย่างเอกสารเขาบ่งบอกว่าลาว มาอยู่ที่ไทย ก็ขึ้นทะเบียนแรงงานทำงาน ในไทยไปปกติเลย แต่วันดีคืนดีอยากทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้ขึ้นมานะ อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเสร็จปุ๊บพอเป็นความผิดก็ ลักลอบหนีกลับเข้าประเทศเข้าเขมร นะ ส่วนเจ้าหน้าที่จะตามหาดูข้อมูลก็อ้าวทุกอย่างบ่งชี้ว่ามาที่ลาวไปที่ลาวหาไงไม่เจอ ลาวก็ได้รับผลกระทบเลยนะเสียหายแล้วคราวนี้ เหมือนกับเลี้ยงดูคนไม่ดีคนผิด แต่ไม่สามารถที่จะส่งตัวหรือว่าเอาคนผิดมาลงโทษได้ หนักกันไปใหญ่ครับทุกคนถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคือผมบอกเลยนะมันคือเรื่องใหญ่ฮะ มันคือเรื่องใหญ่ระดับสองชาติสามชาติอะไรที่ต้องแก้ไข นะครับผม คือการสวมสิทธิ์ คนอีกชาติหนึ่งมาเป็นคนอีกชาติหนึ่งถึงยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกบ้านเขาอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ไม่สละชาติบ้านเขาออก แค่การสวมสิทธิ์แค่การหลอกเพื่อที่ได้มาทำงานในไทย นะ ความเสียหายนี่ประเทศลาวก็รับเต็มๆเหมือนกันประเทศไทยก็รับเต็มๆซึ่งเขมรนี่ไม่ได้รับอะไรเลย นะ นี่แหละครับคนเขมรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่ทำตัวเองทั้งนั้น ทำตัวเองล้วนๆแล้วมาสร้างผลกระทบและความเสียหายให้ชาติอื่น นะ มันไม่เฉพาะไทยครับคราวนี้มันลุกลามถึงลาวด้วย นะครับ ใช้ช่องว่างใช้อะไรพวกนี้มา อ่าขึ้นทะเบียนหรือว่ามาแอบอ้าง เพื่อจะได้ขึ้นทะเบียนทำงานในไทย เพื่อจะอยู่ในประเทศไทยดูสิครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันคือความหน้าด้านด้วยฮะคือความอ่าไม่รู้ไม่มียางอาย คือพูดเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะแยะมากมายพูดในสิ่งที่ไม่ดีให้ร้ายประเทศไทย มากมายทุกวันนี้เวลาเนี้ยคนเขมรอีกมากมายยังไอยังอ่าลบหลู่ ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนประเทศไทยอยู่เลย นะ ยังอวดอ้างสรรพคุณชาติตัวเองอยู่เลยว่าบอกว่ามีทุกอย่าง นะยังรังเกียจเดียดฉันแบนสินค้าไทยฮะบางคนนี่จุดเผาอ่าธนบัตรไทย บางคนยังเหยียบธงชาติไทยอยู่เลย แต่ มีคนอีกมากมายอยากเข้ามาอยู่ประเทศไทย นะ การกระทำแบบนั้น ก็กลายเป็นการส่งเสริมกันนะอย่างเช่นว่าการเหยียบธงชาติการเผาธนบัตรนะการด่าประเทศไทยพากันส่งเสริมกันไม่มีใครห้ามใคร แต่พอคนของตัวเองเนี่ย ตะเกียกตะกายลุกลี้ลุกลนนะ ทำทุกอย่างเพื่ออยากเข้ามาประเทศไทยอ่ะแม้กระทั่งการ ไป แอบอ้างเป็นสัญชาติลาว ไม่มีใครมาว่านะ ไม่มีใครมาห้ามเลยเหรอ นะ คืออยากมาอยู่บ้านเขาเมืองเขา แต่ทำตัวแบบด้านรังเกียจ แล้วก็ทำตัวเกลียดชาติเขาบ้านเขา นะ ทำอย่างกับตัวเองนี่มีดี จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย นะครับผม ไม่มีอะไรให้ดีเลยหรือว่าเป็นคนไม่ดีเลยนั่นแหละ และวันนี้ก็อยากมาทำงานอยู่บ้านเขาจนทำทุกอย่างนะฮะ มันจะก่อเกิดถึงความเสียหายผลกระทบกับลาวและก็ไทยอย่างหนักครับถ้าเกิดมันทำได้และทำสำเร็จ นะไม่รู้อย่างที่ผมบอกอะ ระบบประเทศไทยว่าเคร่งและภาคเหนือยังมีมีการสวมสิทธิ์ชาวเขาได้ คิดแค่นั้นเองแล้วบ้านเราใช่ปะ ในเรื่องระบบตรงนี้ ต้องยอมรับว่าเราเรายังไม่รัดกุมกันหรือว่ารอบคอบขนาดนั้นเพราะนั้นมีช่องว่างให้พวกเขาทำได้แน่ นะ ถ้ามีเงินเป็นปัจจัยหลักแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็ได้อะ มันได้ ไอ้พวกเขามันดี แต่ลาวกับไทยผลกระทบเต็มๆครับ ไอ้พวกนายหน้าหรือพวกที่เอาเงินนั่นก็ มันไม่คิดอะไรอยู่แล้วมันได้เงินเนี่ย เนี่ยมันน่ากังวลนะครับผมมันคือเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่ปัญหาระดับชาตินะฮะแก้ไขยากลำบากมากถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาจริงๆนะ ถ้าเกิดเขาสร้างอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาโอ้โหตามตัวไม่ได้ลงโทษอะไรไม่ได้ ไม่สามารถนำตัวคนผิดมาลงโทษได้ มันเป็นโจรกรรมมันเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นได้หมดอ่ะ พอสุดท้ายตามจับกุมตัวไม่ได้มันลักหนีเข้าไปแล้วอยู่เขมร นะตามไปต้นทางลาวหาไงก็ไม่เจอเผลอทะเลาะกันอีกคราวนี้ เพราะมันเอา สิ่งไม่ดีมาโยนใส่ละสองชาติ เพราะฉะนั้นก็เรียกร้องเลยครับทั้งคนลาวคนไทยนะ ถ้าเห็นสิ่งนี้ก็ต้องแจ้งต้องจัดการนะ คนลาวเองก็ต้องมีสามัญสำนึกอย่าอยากได้แต่เงิน นะครับพวกนายหน้าเองต่างๆก็แล้วแต่ ต้องอย่าอยากได้แต่เงินอย่างเดียวฮะ เพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วมันใหญ่มากมันแก้ไขไม่ได้ครับ นะผมก็เอาคลิปนี้มาฝากทุกคนเผื่อทุกคนจะได้เป็นหูเป็นตาจะได้รู้ว่า จะรู้เท่าทันพวกเขมรนะที่อยากมาทำงานในไทยจนตัวสั่นแต่ พยายามพากันพูดต่อว่าประเทศไทยสุดท้ายก็เนี่ยหนีไม่พ้นไทยและจะมาสร้างความเดือดร้อนความเสียหายให้กับทั้งไทยและลาวครับทุกคนฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม